สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฉัตริน ชำรัมย์ สาขางานพละกำลัง วันนี้มาสรุปเรื่องหน่วยที่สาม โลหะนอกจำพวกเหล็ก โลหะนอกจำพวกเหล็ก เป็นโลหะที่ไม่มีเหล็กผสมอยู่ ปัจจุบันนับว่ามีความสำคัญมากขึ้นตามระดับในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะมีคุณสมบัติทนต่อการกัดกร่อน น้ำหนักเบา ทนความร้อน เป็นตัวนำไฟฟ้าและสามารถนำขึ้นรูปได้ง่าย สามารถแบ่งออกได้สามประเภทใหญ่ๆ คือ โลหะหนัก โลหะเบา และโลหะผสม โลหะหนักคือโลหะที่มีความหนาแน่นมากกว่า สี่ กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร โดยมีความสำคัญมากในระบบโรงงานอุตสาหกรรม มีดังต่อไปนี้คือ ทองแดง คุณสมบัติของทองแดงคือมีความหนาแน่น แปดจุดเก้าสาม กรัม จุดหลอมเหลว หนึ่งพันเจ็ดสิบ องศาถึง หนึ่งพันเก้าสิบสาม องศา ดัชนีการนำไฟฟ้า หกสิบห้า ซีเมนส์ ความต้านทานจำเพาะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด โอห์ม ความเค้นแรงดึง สี่ร้อยสามสิบแปด นิวตัน สังกะสี คุณสมบัติของสังกะสีคือความหนาแน่น เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม จุดหลอมเหลว สี่ร้อยสิบเก้า องศา ดัชนีไฟฟ้า สิบห้าจุดเก้า ซีเมนส์ จุดระเหยเป็นไอ เก้าร้อยเจ็ด องศา ความต้านทานจำเพาะ ศูนย์จุดศูนย์หกสาม โอห์ม ความเค้นแรงดึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตัน ดีบุก คุณสมบัติของดีบุกคือ ความหนาแน่น เจ็ดจุดสาม กรัม จุดหลอมเหลว สองร้อยสามสิบสอง องศา ดัชนีไฟฟ้า แปดจุดสาม แปดจุดสามสาม ซีเมนส์ ความต้านทานจำเพาะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง โอห์ม ความเค้นแรงดึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย นิวตัน ตะกั่ว คุณสมบัติของตะกั่ว ความหนาแน่น สิบเอ็ดจุดสามหก กรัม จุดหลอมเหลว สามสิบสอง สามร้อยยี่สิบเจ็ด องศา ความต้านทานจำเพาะ ศูนย์จุดสองสองศูนย์แปด โอห์ม อัตราการยืดตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเค้นแรงดึง สิบสี่จุดเจ็ด ถึง สิบเก้าจุดหก นิวตัน โลหะผสมคือโลหะการนำโลหะตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ผสมกันในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน หรือในอัตราส่วนกำหนดแล้ว แล้วหลอมให้ละลายผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อให้คุณสมบัติเหมาะสมที่จะนำไปใช้งาน โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ โลหะผสมหนัก สอง โลหะผสมเบา โลหะผสมหนัก ทอง ทองเหลือง ทองเหลืองจัดเป็นโลหะที่มีทองแดงเป็นส่วนประกอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามากถึง เจ็ดสิบ ทองเหลืองจะไม่ทนต่อการกัดกร่อน สาม โลหะซินเตอร์ หมายถึง โลหะจำพวกเหล็กและนอกจำพวกเหล็กที่ผลิตขึ้นจากกรรมวิธีซินเตอร์ เป็นวิธีการบดโลหะให้เป็นผงละเอียดแล้วกดอัดลงในแบบให้มีรูปร่างตามที่ต้องการแล้วนำไปอบความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงกว่า เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศา โดยที่ใช้เตาไฟฟ้าที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ ในระหว่างที่อบต้องใช้แก๊สเฉื่อยเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้การรวมตัวของออกซิเจนได้ในลักษณะนี้ชิ้นงานจะมีความถูกต้องละเอียดมาก และหลังจากนั้นก็จะทำการแกะออกแบบ กรรมวิธีการผลิตโลหะซินเตอร์มี สี่ ขั้นตอนดังนี้คือ หนึ่ง บดโลหะที่ต้องการผลิตให้เป็นผงละเอียด สอง ทำการบดโลหะผงลงในแบบที่เตรียมไว้ สาม นำเข้าเตาอบไฟฟ้าที่อุณหภูมิ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศา สี่ เข้าเครื่องอัดรีดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะตกแต่งขนาดของชิ้นงานให้เรียบร้อยและนำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อย องศา